ครับเข้ามาอีกหนึ่งเครื่องนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ยี่สิบสอง เอ่อกุมภาพันธ์สองห้าหกห้ากับ Yamaha PSR S เก้าเจ็ดห้า นะครับ สภาพ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยงามมากนะครับตัวนี้นะฮะ นี่ครับขี่ยังขาวจั๊วะเลยนะครับ อันนี้ถ่ายกลางคืนนะครับผม ปุ่มอะไรก็ยังขาวเหมือนไม่ได้เล่นเลยนะฮะ นี่ครับปุ่มกดนะครับ ถือว่าผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะครับ สำหรับ เก้าเจ็ดห้า ตัวนี้นะครับผม สภาพสวยงามมากนะครับ อ่าสวยกว่านี้ก็ต้องซื้อใหม่ครับผม แต่ว่าใหม่ก็ไม่มีขายแล้วนะฮะ ไม่ได้ผลิตแล้วนะฮะ เป็นรุ่น อ่ารุ่นพี่ของ เอส เอ็กซ์ เก้าร้อย นะครับผมตัวนี้นะครับ อ่าออกมาเมื่อปี สองพัน เอ่อรู้สึกจะเป็น สองพันสิบเก้า ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ สองพันสิบเจ็ด สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า หรือปลาย ยี่สิบ นะครับผม ต่อมาก็เป็น เอส เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ เก้าร้อย เข้ามานะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ กลางกลางปีนะฮะ เพราะตัวนี้ก็ถือว่ายังใหม่อยู่นะฮะ อายุก็ประมาณ สองสาม ปีนะครับ ใครสนใจกิ้งกลางมานะครับ ศูนย์หกห้า หนึ่งหนึ่งสอง ห้าแปดสี่เก้า นะครับ สนนราคาที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมตัวนี้นะครับ พร้อมเสียงแซมและจังหวะ นะครับ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทกับ Yamaha PSR เอส เอ็กซ์ เก้าร้อย เอ้ย S เก้าเจ็ดห้า สวยๆนะครับ สภาพดีๆครับผม ครับกิ้งกลางมาได้ครับผม สวัสดีครับ ศูนย์หกห้า หนึ่งหนึ่งสอง ห้าแปดสี่เก้า ครับผม